กินเค้กยังไงให้ไม่รู้สึกผิด และนี่คือ Basic and Tips for Bakery จ้า สำหรับในคลิปนี้นั้นนะคะทรายไม่ได้มาแบ่งปันเรื่องของ Basic หรือว่าเทคนิคสำหรับการทำเบเกอรี่เลย แต่ มันมีมากกว่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำขนมอย่างเดียว คลิปนี้นะคะทรายมาบอกเรื่องของเทคนิคการกินขนม สาวๆหลายคนใช่ไหม คลิปนี้บอกเลยว่าเอาใจสาวๆหลายคนเป็นพิเศษที่ชอบกินขนมเค้ก กินเค้กยังไงให้ไม่รู้สึกผิดละจ๊ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนจะไปดูกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยจ้า เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยค่ะ กินเค้กยังไงให้ไม่รู้สึกผิด อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เอาใจสาวๆหลายคนที่ชอบกินขนมหวานมากๆแล้วมันจะหนีไม่พ้นเมนูอะไรนั่นก็คือเมนูขนมเค้กนั่นเองจ้ะ สำหรับสาวๆที่ชื่นชอบเค้กเป็นพิเศษนะคะ จะต้องกลัวกับคำว่าแบบ กลัวอ้วนอะ ได้ยินแล้วมันเป็นยังไงอะได้ยินแล้วรู้สึกแบบฉันควรจะเสียใจหรือฉันควรจะดีใจ คลิปนี้นะคะไซเลยแวะมาบอกเคล็ดลับแม้ว่าเราจะกินเค้กทุกวันก็จริง แต่จะต้องกินให้ถูกเวลานั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันจะเป็นเวลาไหนงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในทุกๆเช้านะคะ ร่างกายของเราเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำที่สุด ดังนั้นหลังช่วงตื่นนอนน่ะเราสังเกตตัวเราเองได้เลยค่ะ ดูจากการเคลื่อนไหวร่างกายของเราที่มันจะแบบเฮ้ย รู้สึกแบบไม่ค่อยคล่องแคล่วหรือว่า ไม่ค่อยตอบสนองที่แบบว่องไวอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าน้ำตาลน่ะเป็นแหล่งพลังงานหลักอะค่ะแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเลยนะดังนั้นสำหรับคนที่กินอาหารเช้าเป็นประจำเขาจะรู้สึกยังไงคะเขาจะสัมผัสได้ทันทีว่าความสดชื่นหรือว่า รู้สึกถึงพลังงานที่มันเยอะมากเป็นพิเศษอ่ะก็เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยแหละค่ะ ร่างกายเราทำงานมากที่สุด เราก็สามารถที่จะนำพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไปในตอนเช้าเนี่ยไปใช้งานได้เต็มที่ซะด้วย แต่ว่ามันเต็มที่มากกว่านั้นก็คือเราอาจจะดื่มน้ำหวานหรืออะไรประมาณนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเร็วแล้วก็ energy เยอะมากกว่าปกตินะคะเอาล่ะสาวๆสำหรับสาวๆที่ชอบเค้กมากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ปรับเปลี่ยนวิธีการกินเค้กของเรามาเป็นช่วงเช้าแทนนี่เก็ตปะ จะอัดเท่าไหร่ก็ได้ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ แต่แนะนำนะคะให้ดื่มคู่กินคู่กับชาร้อนหรือว่ากาแฟร้อน เพราะว่า2อย่างนี้เขามีคุณสมบัติในช่วยในเรื่องของ การเผาผลาญไขมันเร่งการเผาผลาญไขมันให้อีกนิดนึงนี่มีตัวช่วยด้วยเห็นไหมว่าแต่ละทำไมถึงแนะนำให้กินเค้กในช่วงเช้านะคะหรือว่ากินของหวานในช่วงเช้านะก็เพราะว่าถ้าเกิดเรากินอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆในช่วงสายเนี่ยค่ะจะทำให้ร่างกายดึงพลังงานไปใช้ได้ไม่หมด แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเปลี่ยนเวลาการกินเค้กมากินตอนเช้าหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าร่างกายของเราสามารถที่จะนำพลังงานไปใช้ได้หมดค่ะจากอะไร จากกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันเรียกได้ว่า เอาไปใช้ได้หมดโดยไม่ฝืนเน่ ยิ่งถ้าทำงานที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายแบบอาจจะเป็นนักเต้นอาจจะเป็น คน เอาแล้วแต่ละกันแล้วแต่การทำงานของแต่ละคนนะคะเค้ก1ชิ้นทุกคนรู้ใช่ไหมว่าพลังงานมหาศาลมากบวกกับคำแนะนำที่ทรายบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าชาร้อนกับกาแฟร้อนนะคะ พลังงานทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปเผาผลาญก่อนที่จะถึงเวลาอาหารกลางวันของเราด้วยล่ะค่ะคราวนี้แทนที่เราจะงดการกินมื้อเช้านะคะแต่ให้มาลดปริมาณการกินในมื้อเย็นที่น้อยลงกว่าปกติเพียงเท่านี้ก็โคตรคุ้มเลยทุกคนคิดว่าไง แถมยังได้กินเค้กเมนูโปรดด้วยนะจะเป็นชีสเค้กมูสเค้กเค้กหน้านิ่ม แล้วแต่ทุกคนจะกินเพียงแค่ปรับเวลาการกินเค้กของเราก็ไม่รู้สึกผิดละหรือไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนมาทักแบบเฮ้ย ช่วงเนี้ย อวบขึ้นนะอย่างนี้แต่ย้ำนะคะย้ำก่อนว่าระบบการเผาผลาญร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอีกทั้งงานอาชีพที่ทำด้วยหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่ใช้ทำในแต่ละวันด้วยนะคะสำคัญนิดนึงว่าเราควรที่จะแบ่งเวลาแล้วก็หาวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนชอบไหมคะกับเทคนิคนี้นะคอมเมนต์มาบอกไซหน่อยว่าทำแล้วได้ผลเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็หวังว่าเทคนิคไม่ใช่แค่เทคนิคเรื่องของการทำขนมหรือข้อผิดพลาดในการทำขนมเค้กหรือว่าความรู้พื้นฐานเบื้องต้นสำหรับการทำเบเกอรี่ต่างๆนานาที่ทรายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่ช่อง YouTube แวร์ไซ ทรายก็มีเทคนิคการกินขนมหวานหรือ แล้วแต่ละการจะมาแบ่งปันให้ทุกคนเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะเอาใจสาวๆเป็นพิเศษหรือว่าจะเป็นหนุ่มๆก็ได้ที่กำลังแบบ ลดน้ำหนักอะช่วงนี้มีความรักช่วงนี้ in love อะประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากเทคนิคการทำ <gasps> หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากเทคนิคการกินขนมหวานของทรายนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ แล้วฝากติดตามด้วยอีกหนึ่งช่องทางกับทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะที่นั่นก็จะมีทั้งบทความนะแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพนิ่งอย่างนี้ละกันถ้าเกิดเป็นในช่องทาง YouTube เนี่ยก็จะเจอคลิปใหม่ๆอย่างนี้ทุกครั้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการที่ไม่เคยออกอากาศเลยคือพูดง่ายๆว่า ทำไว้นานแล้วแต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้เอากลับมาเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ production คนเดียวโอเคเนาะมันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะแล้วก็ในหลายๆอย่างเพราะว่า ทรายก็มาทางของ Baking Studio ใช่ไหมก็อยากจะให้ทุกคนได้รับประโยชน์จาก การทำขนมอบค่ะสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนิดนึงจะได้รู้ว่าทุกคนชอบเทคนิคดีๆแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำขนมแต่ก็ยังมีเรื่องของสุขภาพมากมายมาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วยที่ช่อง Waresine นะคะเอาล่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า บาย